For you, babe. If it ain't love, why does it feel so good? Why does it feel so good?
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ยินดีเข้าสู่ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ ศูนย์จุดห้าจุดเก้าศูนย์ แล้วก็จุดหนึ่งนะครับ บิวห้านั่นเองนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแสดงการสิ่งมหัศจรรย์ที่เรารอคอยและคอยรอนะครับซึ่งเราสามารถแลกของได้อ้าวชิบหาย <laughs> ตัวเล็กนะครับผมเราสามารถ แลกของได้ด้วยเออเขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรวะเรียกเป็นมรกตและกันนะครับผมดูดูดู วิธีการแลกของนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ คือเราต้องกดย่อก่อนนะครับอ่าแล้วก็กด Open ครับอ้าวอ้าวไอสัตว์ <laughs> เอ้ยไม่ได้ <laughs> บอกเลยนะครับอ่าก็เป็นบั๊กของเกม Minecraft อีกแล้วนะครับซึ่งมัน มันหลอกมันหลอกดูสิเนี่ยกด Open ไม่ได้เนี่ยโอ้โห นึกว่าจะได้จริงนะครับอือหือก็เป็นการ เอ้ยเสียดายนะครับเออนะครับนึกว่าได้จริงนึกว่าได้จริงไอ้สัตว์เอ้ยอืมชกชกหน้าชกหน้าชกหน้าโอเคครับผม ก็ไม่แน่ในอนาคตมันอาจจะแลกได้อ่ะฮะเอาชิปหายเสกแต่ได้ตัวตัวเล็กโอเคนะครับ ในอนาคตไม่แน่นะครับผมเออในในในอนาคตนะครับผม เฮ้ยหวัดดีพวกเอ้ยเราจะแลกของให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนายไม่โยนของมาให้เราล่ะเออโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เออถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่กด subscribe แล้วนะครับขอบพระคุณขอบพระคุณเป็นอย่างงามเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ
Yeah.